สวัสดีพ่อพ่อแม่ก็ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านคนครับ อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับ อันนี้ก็คือเลาะตะเวนเลาะแถวแก้นะครับเดี๋ยวเราไปห้วยเบิกกันนะครับผม เอฟ ซี นะครับทุกท่านคนครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะสวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านคนครับที่มาอยู่ด้วย กันนะครับที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับเดี๋ยวพาไปเลาะริมแถวเลาะ ห้วยเบิกกันนะครับ ไปนะครับ เลาะริมห้วยกันนะครับผมสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ ซอนโจ้สายเลยนะครับเดี๋ยวไปเลาะตะเวนเลาะริมห้วยกันนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะสวัสดี เอฟ ซี นะครับ ท่านทุกคน ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปห้วยเบิกกันนะครับผมป้า เอฟ ซี นะครับทุกท่านคนครับที่อยู่ช่อง โจ้สายเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปเลาะริมห้วยกันนะครับผม เอฟ ซี นะครับทุกท่านครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านคนครับที่มาอยู่ เป็นประกาศตอนนี้ครับที่อยู่ช่องโจ้สายเลยครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเลาะริมห้วยเบิกกันนะครับผม เอฟ ซี นะครับทุกท่านครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันประกาศ ตอนนี้นะครับที่อยู่กับซอนโจ้สายเลยนะครับ วันนี้เราก็เลาะตะเวนทำคลิปกันนะครับวันนี้ก็คลิปแย่ไข่ไม่แดงอย่าลืมเข้าไปดูคลิป ย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมติดตามคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาแล้ว ริมห้วยเบิกกันนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้านะอานะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับวันที่เข้ามากดไลค์กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันครับ ตอนนี้นะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายเลยตอนนี้ก็ถึง ห้วยเบิกแล้วนะครับถึง นี่แล้วนะครับผม เอฟ ซี เนี่ยละทุกท่านผมครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ การเลาะตะเวนริมห้วยกันนะครับผม วันนี้เราก็มาถึงห้วยเบิกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันมากัน ตอนนี้ที่อยู่กับคุณโจ้สายเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปเลาะตะริมเลาะ แถวห้วยกันนะครับผจญภัยกันนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่กันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับคนที่มาอยู่ กับซอนโจ้สายเลยนะครับที่มากดไลค์ คุณพ่อพ่อแม่นะครับขอบคุณ สีนาราทุกท่านคนครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปเลาะตะเวน เลาะริมแถวห้วยเบิกกันนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านคนครับวันที่มาอยู่ช่อง โจสายเลยนะครับวันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับเลาะตะริมห้วยนะครับขอบคุณ ผมแม่นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ช่องโจสายเลยนะครับอย่าลืม ใส่อุณหภูมิสินค้ากันด้วยนะครับมาลุงใส่ตราพิพัฒน์หลุดทีมเส้นนะครับผม ไปกันนะครับสวัสดีพ่อพ่อ แม่กันนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มันอยู่ด้วยกัน ตอนนี้นะครับที่อยู่ช่อง โจสายเลยนะครับเลาะตะเวนเลาะริมห้วยกันนะครับ นี่เราก็มาถึงห้วยเบิกแล้วนะครับผม สีนรอกทุกท่านคนนะครับผมขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันมากัน ตอนนี้นะครับทางวงเราก็มาถึง ริมห้วยเบิกแล้วนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นการ น้ำไม่มีแล้วนะครับ เอฟ ซี แห้งแล้งเลยนะครับผมพ่อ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 แม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะที่ท่านครับที่มาอยู่ สันโจสาลีนะครับมาละตะเวนละริมห้วยแถวห้วยเบิกกันนะครับ ทำไมแล้วติดตามคลิปนี้กันนะครับผม จากสันโจสาลีนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะที่ท่านนะครับผมคือเวนละแถวนี้คือ หากินนะครับ หากินซ่อนกุ้งซ่อนท่าได้นะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่กันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ในล่าทุกท่านทุกคนครับวันนี้มันอยู่กับส้นเจ้าสายเลี้ยงครับที่ปรากฏ ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ในล่าทุกท่านทุกคนครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันครับ ตอนนี้นะครับผมที่อยู่ส้นเจ้าสายเลยนะครับนี่นะครับ เราจะเวนเลาะริมห้วยนะครับผม เลาะห้วยเบือกกันนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ในล่าทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ สี่ทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับซอนโจ้สายเลียงครับที่มันติดตามคลิปนี้นะครับที่มากดไลค์ กด sub กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ เลาะตะเวนเลาะริมห้วยกันนะครับผมเก็บไว้กัน คลิปลอกคำนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจสายลุยนะครับผม เราคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่าน ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันมากัน วันนี้ครับที่อยู่กับซันโจ้สายลีนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ด้วยกันครับ ตอนนี้ครับผมที่อยู่ซันโจ้สายลีนะครับ บรรยากาศเลาะริมห้วยกันนะครับเดี๋ยวเราลงไปด้านใต้กันนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยเฮฮาบันเทิงศิลป์ ขอบคุณประจนภัยเบิกกายคลิปล็อกคำนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยในครั้งนี้บรรยากาศโลกสมุนนะครับ สองตัวนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผมคือพิกัด กันแล้วคลับนะครับผม มาเลาะตะเวนเลาะริมห้วยกันนะครับถ่ายคลิปกันนะครับ เก็บกายคลิปแล้วกันนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่กันขอบคุณ เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันกัน ตอนนี้ครับผมที่อยู่ช่อง โจสายดีนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่กันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ ด้วยกันนะครับที่อยู่กับช่องโจสายดีนะครับคือบริการเลาะ ริมห้วยเบิกกันนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่กันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ สายลีนะครับผมเลาะตะเวนเลาะริมห้วยกันนะครับวันนี้ อยู่ในการคลิปล็อกกันนะครับผมใครมาแล้วอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนครับคนที่มาอยู่กับช่อง โจสายลุยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม เรามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม เป็นเวนเลาะ ริมห้วยเบิกกันนะครับผมมากับขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะครับวันนี้ไม่ได้ยากนะครับ คลากลับไปแล้วเราจะถ่ายคลิปแกล้งต่อนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะนะที่ท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่กับซันโจ้สายเล็กนะครับ นี่ก็คือเส้นทางขึ้นไร่ขึ้นสวนนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะนะที่ท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายเล็กนะครับผมที่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ